แต่วันนี้ช่วยกันทำงาน
พี่ลี่เป็นตัวจริงเป็นคนที่สวยมาก
เออ จริงเหรอคะ
ไม่เหมือนในทีวี
ในอ๋อเอ๊ะแต่ว่าในทีวี
แม่แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ในทีวีมันดูไม่ค่อยแบบออร่าแบบเนี้ย
ก็แล้วไปนะแล้วไปนะ
ยังพูดด
อ่ะ
ี
3ตัวนะทั้งหมด
ให้กี่นาทีท่านพูด3ตัวรัวเลยเหรอ
12 นาที หยุดไว้ก่อน
โอ้โหเลย
รอโปรก่อน
อ๋อรอโปรก่อนเหรอ
โอเคไปก่อนเลยค่ะ
อันนี้เราพูดราคาก่อนเลยเอาง่ายอ่ะราคานะน้องตัวเขียวตรงนี้นะคะคืออยากจะบอกว่าคนที่อยากจะได้ผิวลื่นผิวกระจ่างใสเห็นเธอตั้งแต่โลกหน้ายันโลกนี้คือเด่นมาเลยก็คืออะไรจากราคาปกติ 1,190 บาทเราไม่ขายนะจ๊ะ
จ้ะ เหลือเท่าไหร่จ๊ะ
450 บาท
เฮ้ย
ลดไปเลย
เอาตรง
1,000 เท่าไหร่นะ
1,200 อ่ะ
1,200
1,200 อ่ะแต่เราไม่ขายเราขาย450 บาทเท่านั้น
อืม
อันนี้เหรอมันอยู่ตะกร้าเดียวกันเหรอแต่ละสีอ่ะ
ไม่ค่ะคุณแม่เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงค่ะแม่
แยกขายแยกขาย
อันนี้ป้าแก
อันนี้สีฟ้า อันนี้สีฟ้า
ถ้าสีฟ้าเท่าไหร่ปกติ
สีฟ้าปกติเนี่ยคือ990 บาทแต่เราไม่ขายวันนี้เราขาย400
อ่ะ เออ
ค่ะ
และเธอเอาตรงป่ะอันนี้คือกลูต้า glitter
โอ้
เหมือนเธอโรย glitter ทั้งตัวเธอคือออร่าเลย
ผิวออร่ามาก
แกทักฉันว่าฉันมีออร่าใช่ป่ะอ่ะหนูฟ้ากับชมพูเอาไปเลย
อืม อืม
อันนี้ให้เลย เขาเรียกว่า Double G เป็นกลูต้า glitter มันดียังไงน้องลี่
เลิศ
นี่ลี่กับลี่
เออใช่ลี่กับลี่
เออนี่
ลี่กับลี่
ลี่กับลี่
นี่กับลี่ไป
อันนี้มันดึกแล้วนะทุกคนเลยวะเฮ้ย
ใช่มันก็เลยเบลอๆหน่อยนะ
อ่ะเบอร์เบอร์เบอร์ตัวนี้นะคะทุก
อ้าววันใหม่แล้ว
เออ
คนใครที่
เอาไปรับนี้ไว้
กินกลูต้ามาทั้งชีวิต ตัวนี้เป็นกลูต้าที่ reduce form แล้วก็เป็นกลูต้าที่ plus กับ glitter
อืม
เรียบร้อยค่ะ
อ่ะ 3 สีมา
ซึ่งตัวนี้
ตะกร้า
แล้วจับเวลา
อ่ะโอเค
เอาไป
อ่ะหนูจับ5 นาทีก่อนเลยงั้นไปทีละ5 นาที
สีฟ้าก่อนเลย
หมายถึง3ตัว3สี หรือว่า
ถ้าเนี่ยสีเขียวสีฟ้าสีชมพู
มีตัวอื่นอีก
มีตัวอื่นอีกสอง
มีตัวมีอีกสองตัวที่เป็น
ตัวไหม
อ๋อถ้างั้นอันนี้5
อีกหนึ่ง
นาทีโอเคไป
โอเค
ขอสินค้านะครับ
เริ่ม
เธอเหมือนที่น้องลี่บอกไปคือเป็น reduce form คือเขาสามารถซึมเข้าสู่ผิวเราอะได้โดยตรงเลย
อืม
อันนี้ไปแล้วครับ
คือกินปุ๊บอะคนบอกว่าเฮ้ยจะเห็นผลหรอคือเห็นผลแน่
แล้วตัวนี้
อ่า
อืม
ๆคนที่บอกเฮ้ยทำไมพี่ลี่ผิวดีจังก็ฉันเป็นคนดูแลตัวเองดีมากๆคือดูแลกับ
ตัวนี้นะครับ
ดูดิ
อันนี้ตัวนี้
คือผิวเผลออะไรคือนี่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนแบบหวงแหนรัก หน้ารักผิวตัวเองมากคือถ้าแบบไม่ดูแลดีคือถ้าแบบไม่ดูแลวันนี้จะดูแลวันไหนหรอ
จริงนี่อยู่ไม่ได้แล้ว
รักเหมือนกัน
เอา
เอา
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
รักดูการดูแลตัวเองและรักเมียเหมือนกัน
อ๋
อ๋อ
แล้วบอกรักทั้งวัน
องงปะ
คนเรามันอยู่ดีๆมันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
รักอยู่อย่างนั้น
เลิศ
ได้สิ
คือขายสดในไลฟ์ได้ปะ
เออ
ได้สิ
ตกลงโสดเหรอ
อ่ะ
เออช่างมันเถอะขายของ
อ่ะก็พูดอ่ะ <laughs> ถ้าผู้หญิงโสดอ่ะดูแลตัวเองได้ก็ไม่ติดปะ
อ่า
กดเลย
อ่ะถูกต้องปะคนที่ต้องการผิวรื่นผิวใสผิวกระจ่างใสนะแนะนำตัวนี้แต่ถ้าบอกคนต้องการที่บอกเฮ้ยออร่าเด่นมากๆเลยเหมือนโรย glitter กับผิวเลยสีฟ้าแต่อันนี้เธออนอลี่
จ้ะ อ่ะ
และตัวนี้นะคะ ใครที่มีฝากระจุดด่างดำ
ฝ้ากระจุด
อ่าอ่าฝาก
ฟ้า
ฝา
ฝา
คนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำหรือรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิว
จุดด่างดำ
เอามึงดูพี่ลี่ดิ
แนะนำเลย อ่ะ
ดูดิ
รอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวแนะนำเลยนะคะคนที่แบบว่าเนี่ยคนที่ชอบแกะสิวบริเวณใต้คางอย่างเงี้ยเธอควรกินน้องคนนี้หรือผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่
ใช่
concern เรื่องฝ้ากระจุดด่างดำมากๆแนะนำมากๆอันนี้คือปัญหาโลกแตกของทุกคน
อืม
เออ
ฉันแนะนำอันนี้เรื่องจริง
เออ
อืม
เลิศ
คือหายเลย
เออ ว่าอะไรผิวละเอียดยับเลย
ผิวดีมาก
คือเรา
มานั่งนี่หน่อยได้ปะ
ทำไมอ่ะ
คุยกับแฟน
ได้สิ
เอาตรงนั้นเราอยากให้ทุกคนน่ะ ชม แบบว่าแกเอาตรงเวลาเดินไปไหนแล้วคนชมมันแกไม่ดีใจหรอผิวดีผิวดีทุกคนมันคือมันอยู่แล้วเว้ยและบิดุนท่าเขาตัวเด่นตัวดังทั้ง3ตัวอันนี้อยู่แล้ว
ถูก
อืม
แต่ตัวสีชมพูอ่ะคือจะพูดอะไรอ่ะมันพุ่งเกินอ่ะออร่ามันพุ่งเกินกินแล้วพุ่งเกินแล้วฝ้ากระจุดด่างดำเป็นปัญหาของทุกคนที่ต้อง แก้
อืม
โดยเฉพาะในประเทศไทยแดด
เธอก็ควรกินสุดๆเลย
ค่ะขอบคุณค่ะแดดประเทศไทยเนาะมันแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ชาวไทยทุกคนจะต้องเจอนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
เออ
ตัวนี้บอกเลยว่าช่วยลดเรื่องนี้เลยนะโดยตรงนะจ๊ะ
ค่ะ
ใช่
นะฮะ
เออ
อุ้ยคนถามสีเขียวเธอสีเขียวตัวดังของเขาใช่
สีเขียวช่วยเรื่องอะไรนะคะ
ก็พวกผิวอันผิวลื่นผิวลื
ผิวลื่
น่
น
ผิวมันแบบว่าคือจับปุ๊บอุ๊ยสไลเดอร์ไปเลย
สีฟ้าล่ะ
สีฟ้ากูตากู glitter
กิตเตอร์
เป็นขาวกระจ่างใสทำให้แบบว่าดูของมีออร่าอัน
อ่ะอันนี้ลื่นอันนี้ผ่องอันนี้ล่ะ
ฝ้ากระจุดด่างดำ
ลื่นผ่องฝ้าเออ
ลื่นผ่องฝ้านะฮะ
จบ
คนที่มีปัญหาอะไรเอาตรงนะหรือไม่ก็ซื้อให้หมดเลยเพราะอะไรวันนี้ราคาดีมากๆสีเขียวจาก
เออ
1,200 เราไม่ขายเราขาย450สีฟ้า990เราไม่ขายเราขายประมาณ400 บาท
400
เออ
สีชมพู 1,390 เราไม่ขายวันนี้เราขาย600 บาท
600
โอ้
ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ
ถูกต้องน้ำพริกหน่อยค่ะอุ้ยหนูจ๋าน้ำพริก เรากินอันนี้ก่อนลูกแล้วค่อยมากินน้ำพริกที่หลังเชื่อนี่
ไม่เอามาหรอก
ถูกค่ะ
ไม่เอามาด้วย
หิวอีกแล้ว
อีกแล้ว
เที่ยงคืนละ
อ๋อเธอทุกวันนี้คือมาเพราะคือรออาหารแล้วอย่างนี้
หิวอืม
คนที่ต้องการผิวลื่นผิวแบบผิวคุณหนูผิวลูกผู้ดีสีเขียวคนต้องการเติมไฟให้กับผิวของเรา
จ้ะ
กลูต้า glitter เหมือนเธอเหมือนทา shimmer ทั้งตัวเพราะอะไรออร่าออร่าทั้งตัวสีชมพูฝ้ากระจุดด่างดำปัญหาที่ทุกคนพบเจอบ่อยๆแนะนำ
วิ้งวิ้งไปเลย ถูกต้องเพราะฉะนั้นใครมีตรงจุดไหนตามจุดได้เลยเลือกสีตามอัธยาศัยได้เลยนี่ให้ดูอย่างนี้เลยนะฮะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับกินวันละเท่าไหร่จ๊ะ
จริงๆ กิน1 เม็ดตอนท้องว่างได้เลย
อืม
ได้เลยเวอร์เลย
อ่ะ2 นาทีแล้วเร็
เร็ว
ว
อุ้ยเป็นยังไงบ้างอันนี้คือเราเปิดราคาให้คนเขาชำระเลยปะเอ้ยให้คน
กินวันละหนึ่งเท่านั้นนะ
ใช่
เขาซื้อเลยเหรอ
ใช่ใช่คืนละจ้ะคืนละจ้ะ
ใช่ค่ะ เปิดไปแล้วคนกำลังชำระอยู่
คืนละจ้ะ นะครับ
เออ
ทุกคนลดตัวเองจ๋าลดคือตอนนี้คือมัน
อันนี้เป็นของสีฟ้าจะเป็น
ราคาเนี้ยมันดีที่สุดแล้วจริงๆทุกคน
เม็ดแบบนี้และแคปซูลแบบนี้
เป็นแบบนี้ใช่
นี่บอกเลยนะว่าราคาแบบนี้เขาไม่เคยทำด้วยนะ
ใช่
เออ
นี่คือราคาที่จัดมาให้กับ
ถูกต้องถูกต้อง
แฟนๆของเจนนี่เลยนะครับวันนี้นะฮะที่อยู่ในไลฟ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาแบบนี้บอกเลยนะว่า
ต้อง ต้อง เธอสีฟ้า400 บาทเธอเอาตรงผิวออร่าใครไม่อยากจะได้รีบกดอะไรเชื่อรีบ
<laughs> ถูก
ขอสีชมพูอีกรอบฟังไม่ทันค่ะ
จริงๆฝ้ากระจุดด่างดำหรือคนที่มีรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวคนที่ชอบแกะสิวเนี่ยใต้คงใต้คางอะไรๆต้องกินเพราะมันจะช่วยลดน้องได้ดีมากๆ
ถูกต้องแล้วราคาจากปกติ 1,190 เหลือแค่450นะจ๊ะ สำหรับสีชมพูนะสำหรับไอ้สีเขียว
เอ้ยสีชมพูสีชมพูอ่ะจาก 1,390 เหลือ600 บาท
ถูกมากลดเกิน
ใช่
จริงลดเยอะมากลดเยอะมาก
50% เขียวจาก 1,200เหลือ450และฟ้าจาก990เหลือ400
ใช่จ้าชมพู 1,390 เหลือ600จ้า
ใช่ คนที่ต้องการผิวสวยผิวออร่าผิวเด้งผิวเนียนผิวใสแนะนำเลย
ถูก
คนเอาตรงนะอย่าเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งเพอทุกอย่างอ่ะมันควรกินไปด้วยกัน
ใช่
อืม
เพราะว่าอย่าผิวสวยแค่บางจุดเราต้องสวยทุกจุดของร่างกายเธอเข้าใจไหม
อืม เข้าใจ
ถูก
โอ้
ใครมีปัญหาตรงจุดไหนเนี่ยบอกเลยว่าคุณจัดจุดนั้นไปเลย
ใช่
นะฮะ
ถูกต้อง
แต่จริงๆตัวฝ้ากระเนี่ยทุกคนจำเป็นนะในประเทศไทยนะต้องบอกเลยว่าแดดบ้านเราแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะฮะ
เอาตรงนะนี่คือตัวเขียวว่าทุกคนอ่ะรู้ว่าแหละว่าน้องแบบน้องดีมากๆอยู่แล้ว แต่ตัวฟ้ากับตัวชมพูอ่ะอยากให้ทุกคนเปิดใจเพราะมันไม่ใช่เขาเคยเปิดตัวมาแล้วขายแบบบึ้มเลย
เดี๋ยวจะเก็บตะกร้าไว้ให้กดต่อแต่ว่าขอสินค้าตัวต่อไปเลย
ได้ ได้เลย
ตะกร้ายังอยู่นะใครอยากได้ตัวไหนก็ยังถามได้เรื่อยๆนะคะ
ครับผม
อุ้ยอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ยอันนี้
อุ้ยเลิศอ่ะ
บอกเลยนะ
จบไปเลยเหรอเออ
ใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคได้จ้ะ
มีสามตัวใช่ไหมแต่ว่าตะกร้าหนูยังไว้นะ
โอเคได้
แต่ก็ทิ้งไว้อยู่
เวลาไหนขอ
ค่ะ ดึงมาเลยป้าน้อย อันนี้ขอโปรเลยนะคะ
ดึงมาเลยจ้าแม่
อย่างนี้
มา
เรียบร้อย
ตัวนี้ก่อนผลิตโดยผู้หญิงเพื่อผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
สีชมพู
เป็นไง
ผู้หญิงโดยผู้หญิง woman to woman
ว้าว
อ้าวเรามันชอบ empowering ผู้หญิงอยู่แล้ว เราจะสวยแต่ภายนอกอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องดูภายในด้วยเอาตรงนะ
ไม่ได้ค่ะ
คนที่มีทำพูดตรงในภาวะพวกตกขาวบ่อยตกขาวเยอะ น้องคนนี้ช่วยลดได้เพราะเขาจะช่วยแบบ
อุ้ยมันคือโปรไบโอติกนี่
ใช่ นี่น้องเขามีตัวนี้ อ่ะ เธอใช้ให้ดูนี่ นี่ ตัวนี้ DJBI Probiotic คือช่วยปรับสมดุลนะคะ พวกแบคทีเรีย
Down Under
จ๋า
ในจักรวาลของเราอ่ะตัวเอง
เออเลิศเลิศเลิศ
ง่ายๆ ในจักรวาลของเราอ่ะนะคะ
จักรวาลนี้ฉันชอบ
เออเอาตรงถ้าเกิดน้องกลัวว่าเฮ้ยจะมีแบบ เออไม่มีนะจ๊ะกินปุ๊บอยู่จะไม่มีใดๆกลิ่นอะไรเลยทั้ง
การันตี
นะคะเออนะคะคุณผู้ชมค่ะเออมึงห้ามผัวกูด้วยนะคะ ตอนนี้
ทำไมการันตีเรื่องอะไรหรอ
ก็แบบก็ที่พูดไงเมื่อกี้
เออ
การันตีอยู่แล้ว
การันตีโดยพี่ชินเลย
เออ
เดี๋ยวเจดี้ไม่ชินเลย
เออการันตี เชื่อกูสิ
เข้าใจป่ะคือ อันเนี้ยมันดูแลทั้งภายในและภายนอกด้วยแล้วคือสารสกัดเขาอะพรีเมียมมาก
อันนี้ให้199แต่ว่าลูกค้ากดได้ต่ำกว่านั้นนะจ๊ะ
จริงเหรอ
จริงเที่ยง
แล้วอันนี้คือจากปกติที่ 790 นะ
ๆใช่เหลือ 199
แล้วก็ตอนนี้กดได้ไม่ถึงด้วย ทุกคนกดได้เท่าไหร่บอกมาหน่อย
มีคนได้ 189 ค่ะ
เฮ้ย
189 ถ้าไม่ซื้อเวลานี้ไม่รู้จะซื้อเวลาไหนแล้วนะ
จริง
บอกก่อนซื้อเวลานี้เลย
เฮ้ยได้69
อะไรได้ 69
169มีคน
คนได้ 99 คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย ได้6
164 โอเค ถ้าได้แล้วกดค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
วันละ 16 บาท คนที่ได้ 164
ทุกคนไม่ต้องพูดเยอะผู้หญิงถึงผู้หญิงแกรู้อยู่แล้วว่าฉันหมายความว่ายังไงคือดูแลจักรวาลของเราให้ดี
การันตี
จริง
เออ
เลิศเลิศเลยแหละ
อันนี้ต่างกันยังไงคะสองสี
อ่ะเบบี
ตัวนี้นะครับ Enso Plus ตัวนี้ช่วยสำหรับคนที่แบบนอนยาก
อืม
สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแบบนอนหลับไม่สนิทนะ ช่วยปรับให้เราเนี่ยนอนหลับได้ดีขึ้นแล้วตื่นมาแล้วมีแรง
ค่ะ
สำหรับอ่ะอย่างพวกเราเนาะเนี่ยอ่ะชาวตอตอที่อยู่กันตอนเที่ยงคืนเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ได้นอนเร็วกันอยู่แล้วเนาะยิ่งช้อปปิ้งกับเจนนี่เนี่ยบอกเลยว่าเราอยู่กันยันเช้า เพราะฉะนั้นใครที่นะมีปัญหานะครับเรื่องการแบบหลับแล้วแบบหลับไม่สนิทตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพลียมันไม่มีแรงผมบอกเลยตัว Enso Plus นี่คือตัวที่ช่วยเรื่องนี้เลยนะครับ ทีนี้การที่เรานอนหลับสนิทช่วยเรื่องอะไร อย่างแรกเลยช่วยปรับเคมีในร่างกายเราก่อนทำให้เวลาเราตื่นมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีแรงแล้วกระปี้กระเป๋านะตื่นมา
กระปี้กระเป๋า ตื่นมาแล้วแบบไม่ง่วง
ถูกต้องแล้วสารสกัดว่ะสารสกัดเขาคือต้นสน ตัวเปลือกต้นสนตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าสกัดยากมากแล้วมาทำตรงนี้นะครับทำให้เราเนี่ยปรับให้ร่างกายเราเวลาเราตื่นมาปุ๊บเนี่ยเราจะมีแรง
ค่ะ
หนูว่าใครที่ต้องกินรู้ไหม
ใคร
พี่บูม
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องคือหนูอยากให้พี่ fresh ไงตื่นมาแล้วพี่ fresh เลย
อันนี้ไม่เรียกว่าเฟสอันนี้เรียกว่าดีดไม่เหมือนกัน
เอาน้องพวกเธอควรที่จะกินทุกคนเพราะว่าตื่นมาปุ๊บมันจะแบบว่าเหมือนมีชีวิตชีวาเหมือนเกิดใหม่
ถูก
เออ
ไม่รีบบางคนนอนแบบว่า2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเอาตรงเออ
ไม่ควร ไม่ควร
ก็ไม่ควร
คนนอนน้อยอ่ะถ้าอยากนอนดีก็ให้กินตัวนี้
ถูกต้องครับเพราะว่า
ใช่
เออ
จริงๆแล้วคนนอนเยอะไม่ได้แปลว่านอนลึกนะ
ใช่
อืม
ใช่
ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่แบบนอนแล้วแบบหลับๆตื่นๆหรือนอนแล้วตื่นมาตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าแบบงัวเงียอยู่ทั้งๆที่นอนเยอะอันเนี้ยคุณต้องกิน
ใช่
จ้ะ
นะครับแล้วจากปกติเหมือนกันราคา790เหลือแค่199มีใครกดได้มากกว่านั้นถูกกว่านั้นไหมจ๊ะ
เธอบางคนกดได้159
159 เธอ
คือตอนนี้มันมีคูปองเข้าลูกค้าใครกดตอนนี้นะได้แต่คุ้มกับคุ้มทุกตะกร้าเลย
ใช่
ถูก
อันนี้คือแบบยืนยัน
เก็บคูปองแล้วรีบใช้เพราะว่าถ้าเปิดจะนี่เนี่ยลงไลฟ์คือทุกคนก็คือไม่ได้แล้ว
ไม่มีนะจ๊ะราคา
ใช
ราคานี้
นี้ไม่ได้นะจ๊ะ
่
ใช่
สีชมพูนะคะเขาบอกว่าน้ำในนาดีน้อยดีมากอะไรวะ
อ๋อก็
น้ำในนาน้อยนาน้อย
คือน้ำ อะไรแบบนี้
น้ำในนาน้อย
สีชมพูดีมากๆจริงๆสรรหาคำเนาะเลิศเกิน
เออ
น้ำในนาท่องหน่อย
อ่า เออ
มหัศจรรย์ไปเลยแหละ
เออ
นะ
เราต้องดูของเราให้ดี
แล้วต้องบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะนอกจากช่วยเรื่องนี้แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือช่วยเรื่องความผิวโกลว์ด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะว่าช่วยปรับสมดุลในร่างกายเราสำหรับโดยเฉพาะสำหรับ the ladies นะครับสาวๆทุกคนนะครับ
ผู้หญิงถึงผู้หญิงเธอเชื่อพี่ลี่เลยเธอต้อง
ถูกต้อง
ใช่
ดูแลน้องจากวังหนูให้ดีลูก
ถูกต้อง
อันนี้โปรไบโอติกนะคะสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องตกขาวเรื่องกลิ่นด้วยอันนี้สำหรับคนนอนน้อย
หรือว่าช่วยให้โกลว์ด้วยถูกต้อง
อันนี้ทั้งผิวแล้วก็ หลุมมันสา
ภายในอันเนี้ยคือดูแล โดยเฉพาะภายในของเราเลยถ้าภายในของเราดีมันเปล่งปลั่งออกมาภายนอกอยู่
ถูกต้องครับ
เออ
แล้วอัตโนมัติ อันนี้เรื่องจริง
มาบางคนได้149 โอ้
โอ้โห
เธอโทษนะ
ดีมากเลยอะ
อย่าขิง
เขาบอกว่าน้องจักรวาล
ราคาแบบนี้กดอย่างเดียว
จริง
นะราคาแบบนี้ซื้ออย่างเดียวเพราะปกติ
เออกดได้เลย
ราคาดีมากเลยอะ
790 ปกติเม็ดละ79 นี่เหลือเม็ดละ
อืม ค่ะ โอ้
19ใครได้160เม็ดละ16 วันละ16บาท2ตัววันละ30กว่าบาท
โอ้ ค่ะ
ดูแลการนอนตัวเองและดูแลภายในตัวเองครับผมบอกเลยนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรจะและสำหรับเอนโซนะผู้ชายก็ทานโดยเฉพาะผู้ชายที่แบบว่าใช้ชีวิตเต็มที่เนาะ
ใช้ร่างกาย
อืม
ใช้ร่างกายเยอะสังเกตนะใครที่นอนแล้วกรนอันเนี้ยคือนอนแล้วนอนไม่ลึกเนี่ยสมมุติหลับแล้วเนี่ยคือหลับไม่ลึกนะ
เยอะ
นึก
จ๊ะ
ใช่ซึ่งฉันไม่เคยโกนอยู่แล้ว
ว่าเรือยนต์มา
ค่ะ หลังจากที่ทานตัวนี้ไง
อ๋อ
อ๋อ
หลังจากที่ทานตัวนี้ไม่กลนไงแต่ก่อนหน้านี้กูบอกเลยไอ้คนที่นอนไม่หลับคือกูค่ะ
อ๋อ
โอ้โ
ทำไม
แต่หลังจากกินหลับสบายทั้งคู่
ห
อ๋อ
เลยทีนี้หลับสบายเลย
เดี๋ยวเปิดศึกเลยมึง
หลับสบายทั้งคู่อ่ะเธอกินอันนี้หรือยังอารมณ์เธอโอเคแล้วนะไม่แปรปรวน
กินแหละ เดี๋ยวจะเริ่มแปรปรวนละ
เอ้ยไม่หรอกแต่เธอกินตัวนี้เดี๋ยวเธอก็ดีเอง
เอออ้าวเออาไม่เดินเหรอ
ช่วยปรับ balance ด้วยนะ
หมดแล้วค่ะ
บอกเลยนะ2ตัวนี้นะครับปกติ790เหลือ199ทั้งคู่นะคะต้องกดแล้วในไลฟ์เจนนี่เท่านั้นราคา
ค่ะ
ผู้
อ่
แบบนี้
หญิงที่มีภาวะตกคงตกขาวบ่อยๆแนะนำเพราะมันจะช่วย
า
ถูกต้อง
ลดได้ดีมากๆ100
ให้อีก 100ชุดนะค
ไปจ้าไปจ้า
ชุดนะคะอีก 100ชุดเท่านั้นรีบกดนะ
ะมีอีกตัวใช่ไหมคะ
มีอีกไหมคะ
นี่แหละจ้ะ นี่แหละจ้ะ
นี่แหละจ้ะเนี่ยครบละ
นี่แหละจ้ะ
แค่นี้อ๋องั้น
หมดแล้ว
รวบแล้ว
เพราะฉะนั้นเราวนกันอีกรอบหนึ่ง
เราวนอีกรอบได้
ขออนุญาตกลับไปที่
เข้าไหม
ตุ๊กตะกร้าหนูให้อีก3นาทีสุดท้าย
ได้เลยครับไปที่บินูทราก่อนไหมเตงไปเลยค่ะ
ได้เอาไป มา
บินูทราค่ะ
บิลูทราจ้ะ
น้องสีชมพูนะคะพี่โนจิโน่นะคะเธอฝ้ากระจุดด่างดำคนที่ออกแดดบ่อยใช้ชีวิตนักเหลือเกินนะคะ
ตามสีเลยค่ะ เจอแดดเยอะ
เจอแดดเยอะๆคนที่ทำงาน outdoor นะคะหรือว่าคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนมีพวกรอยน้องทิ้งแล้วอะแนะนำสีชมพูจริงๆใช่
ๆ ใครเป็นแบบว่าฝ้ากระอย่างงี้นะ must eat
แล้วเอาตรง
เดี๋ยวดันตะกร้าให้
400 บาท450 600แกไม่กดได้ยังไงวะ
นี่เดี๋ยวดันตะกร้าให้สีฟ้าคืออะไรนะ
อันนี้เรื่องจริง อ้าวเฮ้ย
มี music ไหม
พี่
สีฟ้าคือ
เอาของไมค์ไปร้องเพลงดิ
เอามา
มาค่ะ
ไม่ต้อง music เดี๋ยวกูทำเพลงเอง
ไม่สีฟ้า เป็นกูต้าที่กินแล้วเห็นผลที่สุดใครกินตัวกูต้าตัวไหนมาแล้วไม่เห็นผล
ทำเลย นะกีตาร์อยู่
เพราะว่าคนกดสีฟ้าเยอะมากตอนนี้
สีฟ้าคือ ออร่ามากอยากให้ลองมากผิว
เห็นไหม
glitter ผิวเล่นแสงมีอยู่จริง
กลูต้า glitter ผิวเล่นแสงผิวออร่ามีจริงซูมหน้าพี่ลี่ได้ไหมพี่ลี่ขออนุญาตซูมหน้าพี่ลี่ได้ไหมคะ
ใช่ ใช่ทุกคน
ได้พี่นี่ค่ะ
ไม่ต้องเล่นกันน่ะ
นี่ไหนล่ะ
มันมีสองลี่เลย
ไปค่ะลี่กับลี่อยู่ด้วยกัน
เห็นไหม
ดูผิว
ดูดิแล้ววันนี้เราแต่งหน้าน้อยมากๆเลยเธอ
ผิวใช่ ใช่
ดู
กลูต้า glitter ผิวสว่างผิวออร่าผิวดาราของจริง
อ๋อชอบว่ะ
ถูกค่ะ
ทุกคนก็มีผิวดาราได้
ถูก
เจอแดดแล้วแบบวิ้งวิ้งอ่ะ
จำไว้เลย จริง
ใช่
อ่ะ
จริง
3นาทีสุดท้ายสีฟ้าจะเป็นเรื่องฝ้าสีเขียวเรื่องผิวลื่น
สีฟ้าจะเป็นเรื่องกลูต้า
กลูต้าโอเค
สีฟ้าคือออร่าผิว glitter
ออร่าใช่ผิว
โอเค
glitter เลยผิวสว่างเลยผิว
สีเขียว
ถูก
ลื่นผิวสวยผิว
ตัวนี้ขายดีที่สุดในมินูทาใครกินก็เห็นผล7วันบอกเลยว่าผิวลื่นผิวนุ่มเด้งขึ้นทันที
คุณหนู ใช่
เขียวเนี่ยเหรอ
ใช่
โคตรขายดีแม่
เจนนี่จับผิวพี่ลี่จับ
ลื่นมาก
ขายดีมาก
ออร่าดาราสุด
ที่พี่โยเกิร์ตคอมาวันนั้นไงแต่แบรนด์นะคะตัวนี้
จริง
ใช
แกอ่ะผู้ห่ญิงอยากจะให้ผู้ชายเขาบอกว่าโหยแบบว่าหลงรักผิวของคนกินลูก
เออ
สวยจัง
เออ
ว้าย
หยุดได้ไหม
เอ้า เนี่ยพูดทุกวันไง
อ่ะ
อยากให้แบบแฟนรักแฟนหลงพูดทุกวันกินสิคะ
เออ
รออะไร
ไอลี่วีเลยไอลี่วีเร็วๆ
เจ้าของเงินเมียปะเนี่ย
ไม่ขออยู่แล้วค่ะทุกวันนี้ให้หมดแล้วค่ะ
สีชมพูก็ขายดี
โอเค
ใช่ฝ้ากระจุดด่างดำเอาตรงเรียกว่าทุกคนมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำมาเยอะ
อืม
ใช่
จริงๆแล้วควรที่จะเป็นปัญหาที่ควรที่จะแก้นะจริงๆเลยอย่าปล่อย
ถูกต้องครับ
ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับนะคะทุกคนเป็นพัน
ไว้นาน
paper นะตัวนี้บอกเลยว่ากินแล้วฝ้ากระจุดด่างดำคือลดลงจริง
เนี่ยไม่มีเลยอ่ะ
ลดลงจริงๆนี่หน้าดีม
ใช่
เป๊ะ
ใช่
ากๆเธอเจ้าของแบรนด์หน้าดีขนาดนี้พวกเธอไม่กินได้ไงวะ
ๆเออ
แกต้องลองนี่คือวิตามินที่รีบพูดเลยว่าถ้าแบบคุณสเปนเงินให้คือเห็นผลแน่นอน
จริงๆ แกต้องลอง
ครับ
ทุกคน
อืม
กินตัวไหนมาเรื่องวิตามินอาหารผิวแล้วไม่ดีขึ้นตัว3ตัวนี้คือเห็นผลเรื่องผิวแน่นอน
ผลแน่นอน
ค่ะ
แล้ววันนี้จัดราคาให้ดีมากเลยเนาะลี่
100%จริง ใช่
ใช่เบบี beatbox ดิ
โอ้เดี๋ยวผมกลัวผมเปียกไง
แกก็บีบไปฝั่งนั้นสิ
ทำไมอ่ะ
ผมบีบป๊อกไงอย่างเงี้ยผมกลัวผมเปียกไงนึกออกไหมเออ
น้ำลายเหรอ
เจนนี่มึงผัวกูด้วยตอนนี้กูงงไปหมดแล้วตอนนี้ขับฉัน
ไม่ฉันไม่ entertain
อ๋อ entertain
สีฟ้าคือ
เออ
glitter ผิวออร่าค่ะทุกคนใครอยากผิวออร่าเล่นแสงตัวนี้บอกเลยว่ามีงานวิจัยรองรับกับคนผิวของคนเอเชียโดยเฉพาะเลยช่วยลดเม็ดสีผิวเหลืองใครที่แบบผิวเหลืองมากๆอยากผิวชมพูอ่ะตัวนี้คือช่วยได้สี
ถูกครับ
ใช่
ฟ้าค่ะกด
อ่า
ผิวผู้ดีผิวลูกคุณหนูอันนี้เรื่องจริงสีเขียวคือผิวลื่นผิวเด้งผิวนุ่มนะคะคือจับไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเธออาบน้ำมาละล้านรอบอย่าง
ได้เลย ใช่
อ่
นี้
โอ
า
เข้าใจปะ
้
แต่สีฟ้าคือเหมือนที่น้องลี่พูดไปเมื่อกี้เลยเหมือนเราเปิดไฟให้กับผิวแบบอย่างเงี้ย
ใช่
คือไม่มีใครทุกคนไม่เห็นคุณเพราะว่าหน้าคุณเด่นมาตั้งแต่ตรงนู้น
ถูกค่ะ
ปังมาก
สีชมพูล่ะคะสีชมพู
ฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ แค่นี้เลย
อันนี้ must เลยนะ must เลย
อันนี้เรียกว่าเอาตัวนะเรียกว่าแชมพูไม่ต้องพูดเยอะฝ้ากระจุดด่างดำทุกคนที่มีปัญหาต้องกินเพราะเห็นผลแล้วลดลงเลย
ทาอะไรมาแล้วไม่หายรีบบอกเลยว่ายัดอาหารเสริมไปอีกตัวหนึ่งรู้เรื่อง
เนาะ
นี่แหละ
จริง
จริงบางทีดูแลภายนอกเดี๋ยวไม่พอนะ
จ้ะ
ต้องดูแลภายในด้วยนะบูมเนาะ
ใช่
ใช่แล
ถูก้ค่ะ
ว
พี่บงจะกินไหม
จริงค่ะ
นี่ไงต่อไปจะกินทุกวัน
ทุกวัน
เลิศค่ะเลิศเลยแหละเลิศเลยแหละ
เลย นะ
โอเค
เออเลิศเลยแหละ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับฝากไปดูท่าด้วยนะฝากไปดูท่าด้วยนะ
ฝากด้วยนะคะฝากดูท่าด้วยนะคะ
ฝากไปดูท่าด้วยนะครับ
สู้ๆนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
คู่นี้มาก็คือเขามา energy ล้นเหลือตลอด
แน่นอนสิคะครั้งที่แล้วฉันเอาอาหารมาให้เดี๋ยวครั้งหน้าเอามาให้อีกนะ
น้ำพริก
เอาไหมเอาอะไรเอาอะไรไม่เอาน้ำพริกเอาอะไรสั่งไว้เลย
อุ้ย
ขนม
ขนม
น้ำพริก
ขนม ข้าวเกรียบเอามาให้อยู่แล้วเอาอยากได้ข้าวอะไรไหม
น้ำพริก ข้าว
แกงเรื่อง
แกงเหลืองสตอ
เดี๋ยวครั้งหน้าเอาอาหารใต้มาให้
สตอไหมสตอหมูสามชั้นผัดกุ้ง
สตอผัดกุ้งไหม โอเค
โอ้ย
ตอนนี้เลยได้ไหม
โอ้ย
อ่ะ
ไม่เดี๋ยวครั้งหน้าฉันเอาอาหารพม่ามาให้กินด้วย
โอเค
เลิศเลยอันนี้เลิศเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
มาจ้ะ
น้ำตาลเลยปะ
พี่น้ำตาลเลยครับ
อ่ะ